กระจกห้าบานของอัตตา คือเรื่องราวการเดินทางภายในจิตใจของนุชาชายหนุ่มวัยทำงาน ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตภายนอก แต่กลับเริ่มสั่นคลอนจากภายใน เมื่อเขาเผชิญกับสิ่งที่สะท้อนอัตตาในตัวเขาออกมาครั้งแล้วครั้งเล่า กระจกแต่ละบาน ไม่ใช่แค่สิ่งสะท้อนภาพแต่เป็นบทเรียนของจิตที่นำเข้าไปสู่ความตื่นรู้ กระจกบานแรก ความสำเร็จคือเราออฟฟิศบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งป้ายประกาศ พนักงานดีเด่นประจำเดือนที่ติดอยู่บนบอร์ดหน้าออฟฟิศชื่อของนุชาเด่นชัด มีภาพเขายิ้มภูมิใจ พร้อมคำชมจากหัวหน้า ขณะหัวหน้าเอารางวัลมามอบให้ นุชาเดินผ่านแผนกต่างๆ ด้วยท่าทีมั่นใจ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม พนักงานบางคนยิ้มให้ บางคนไม่สบตา นุชาคิดในใจ นี่แหละ ความพยายามของฉันมันคุ้มค่าแล้ว ทุกคนต้องเห็นฉันในแบบใหม่ ในห้องพักพนักงาน เพื่อนร่วมงานสองคนกำลังพูดถึงเขาเบาๆ และนุชาแอบได้ยิน เพื่อนคนที่หนึ่งพูด เก่งก็เก่งนะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะเริ่มวางตัวแปลกๆ เพื่อนคนที่สองพูด จริง บางทีก็เหมือนดูถูกเราอ้อมๆ นุชายืนนิ่งนอกห้อง น้ำเสียงเปลี่ยนจากกระภูมิใจเป็นไม่พอใจ เขากำหมัดแน่น นุชายืนหน้ากระจกในห้องน้ำ เห็นภาพตัวเองในชุดพนักงานดีเด่น จู่ๆฉากในกระจกเปลี่ยน กลายเป็นภาพเขายืนบนแท่นสูง ลอยอยู่เหนือคนอื่นๆ ที่ดูเล็กกว่าคำสอน ผู้ใดยึดติดในชื่อเสียงย่อมตกเป็นทาสของมัน เมื่อชื่อเสียงหาย ใจก็ทุกข์ตาม กระจกบานที่สองใครผิดใครถูก ในห้องประชุมที่มีนุชา และนัดนั่งอยู่ตรงข้ามกัน บทสนทนา เริ่มต้นแต่น้ำเสียงจริงจัง นัดเอ่ยขึ้น ตรงส่วนนี้ ผมว่าถ้าเปลี่ยนวิธีเขียนสรุปจะง่ายต่อการอ่านของลูกค้า นุชาสีหน้าเปลี่ยนทันที แสดงว่าแบบที่ผมทำมาไม่ดีเหรอ นัดรีบอธิบาย เปล่าครับ ไม่ใช่อย่างนั้นผมแค่ นุชาเสียงแข็งขึ้น คุณรู้ไหมว่างานนี้ผมอยู่กับมันมาทั้งสัปดาห์ แล้วคุณเพิ่งจะมาบอกว่าควรเปลี่ยนเหรอ นัดพยายามอธิบาย ผมไม่ได้ตำหนิครับ ผมแค่เสนอไอเดีย ใบหน้านุชาที่เริ่มแดง ดวงตาขุ่น เขาเริ่มพูดเสียงดังไม่ฟังคำอธิบาย นุชาเดินกระฟัดกระเฟียดออกมาจากห้องประชุมมาที่ห้องน้ำชาย เขามองหน้าตัวเองในกระจก ในกระจกไม่ใช่ใบหน้าธรรมดาธรรมดาของเขา แต่เป็นภาพเงา เขากำลังชี้หน้าคนอื่นด้วยไฟโกรธ และภาพนั้นเบื้องหลังเป็นเงาร่างใหญ่ของอัตตา รูปร่างคล้ายตนเอง แต่ดวงตาแดงฉาน โกรธเกรี้ยว คำสอน ความโกรธเกิดจากการยึดมั่นว่าเราถูก หากระวังอัตตาได้ใจก็เย็นเป็นน้ำ กระจกบานที่สามเมื่อคำชมกลายเป็นพันธนาการ โต๊ะทำงานของนุชา เต็มไปด้วยกระดาษสรุปยอดรายงาน มีโน้ตเล็กๆ ติดไว้ว่า Good job boss หลายใบติดเต็มกระดาน นุชาพูดกับตัวเอง เขาไว้ใจเราเรานี่แหละ เสาหลักของทีม ในห้องผู้บริหารหัวหน้าเปิดประชุมเล็กๆกับนุชา หัวหน้าพูด นุชา ผมมีเรื่องอยากให้คุณลองปรับนิดหน่อยนะ งานชุดล่าสุดดูเร่งเกินไป รายละเอียดบางส่วนยังไม่ลึกพอ นุชา สีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยครับ แต่ผมทำตามแบบที่เราเคยใช้มาโดยตลอดนะครับ หัวหน้าพูดอย่างใจเย็น เข้าใจครับ แต่ครั้งนี้ลูกค้าหลักอยากเห็นแนวคิดใหม่ๆ ลองเปิดรับมุมอื่นบ้างก็ดี นุชากลับมาที่โต๊ะ ยืนมองกระดานคำชมเก่าๆของเขายังเหม่อลอย เขาเริ่มหยิบโน้ตเหล่านั้นลงมาทีละแผ่นสีหน้าไม่เหมือนเดิม นุชาคิดในใจ หรือเราไม่ได้เก่งอย่างที่คิดจริงๆ นุชาหันไปมองกระจกในห้องทำงาน ในนั้นเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่ตะโกนคำชมซ้ำๆอย่างไร้ชีวิต คำว่าเก่ง ยอดเยี่ยม มือหนึ่ง ลอยเต็มอากาศ แล้วจู่ๆทุกคำก็กลายเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆ หล่นลงพื้นอย่างเงียบๆ สีหน้าของนุชาไม่เหลือรอยยิ้มคำสอน สุขจากคำชมไม่จีรัง ทุกข์จากคำติเป็นของธรรมดา ผู้ไม่ยึดคำใดๆ จึงเป็นผู้มีใจมั่นคง กระจกบานที่สี่ ความทุกข์ในความสำเร็จ บ้านหลังใหญ่เงียบ ว่างเปล่า แม้จะหรูหรา นุชานั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น ไฟหรี่ แสงสลัว เขาสวมเสื้อเชิ้ตตัวเดิมจากออฟฟิศ วางแก้วไวน์ไว้บนโต๊ะ โทรทัศน์เปิดไว้แต่ไม่มีเสียง นุชาคิดในใจ รถก็มี บ้านก็มี งานก็มั่นคง แต่ทำไมเหมือนไม่มีอะไรเลย มุมหนึ่งของห้อง มีกระจกกรอบเงินบานใหญ่ นุชาเดินไปยืนมองตัวเองในนั้น เราก็ได้ทุกอย่างตามที่เคยฝัน แล้วทำไมยังรู้สึกเหมือนไม่เต็ม ในกระจกเขาเห็นตนเอง ยืนอยู่ท่ามกลางกองทรัพย์สินมากมาย รถ บ้าน โทรศัพท์ นาฬิกา แต่บนใบหน้าไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงแววตาเหนื่อยล้า จู่ๆ สิ่งของเหล่านั้นเริ่มลอยขึ้น แล้วค่อยๆกลายเป็นโซ่ พันรอบตัวเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ กลับสู่ความเป็นจริง นุชายืนนิ่งอยู่นานก่อนถอนหายใจและหลับตาลงช้าๆ เสียงในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงนาฬิกาเดิน นุชากระซิบ หรือเราพยายามมากเกินไป เพื่อเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่เรา คำสอน อัตตาบอกว่าเราต้องมี พอมีก็กลัวเสีย พอกลัวก็ทุกข์ วนไปไม่สิ้นสุด กระจกบานสุดท้ายใจที่เห็นอัตตา แสงอรุณยามเช้าสะท้อนผ่านยอดไม้เขียวขจี เสียงนก เสียงลมเบาๆ ผ่านใบไม้ นุชาอยู่ในวัดป่าที่เงียบสงบ นั่งขัดสมาธิใต้ต้นโพ หายใจเข้าออกอย่างมีสติ เสียงพระอาจารย์ ลองสังเกตดู เวลาท่านทุกข์ มักมีคำว่าเราอยู่เบื้องหลัง เราเสียหน้า เราผิดหวัง เราไม่สำคัญ ถ้าเห็นว่าเรานั้นว่างเปล่า ทุกข์ก็คลาย นุชาลืมตาขึ้นช้าๆ ใบหน้าเรียบสงบ เขาค่อยๆลุก เดินผ่านศาลาเก่าไปยังศาลากระจกที่เงียบไร้ผู้คน ภายในศาลามี กระจกบานใหญ่ไร้กรอบตั้งอยู่ตรงกลาง นุชามองเข้าไป เห็นตนเองยืนยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มของคนภูมิใจ แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ยอมรับเบื้องหลังเงาสะท้อน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีรางวัล ไม่มีผู้คน มีเพียงทุ่งหญ้าโล่ง และนกตัวหนึ่งกำลังโบยบินอย่างอิสระเงาอัตตา ที่เคตามเขาหน้าฉากก่อน ค่อยๆ จางหายไป นุชายืนอยู่หน้ากระจก ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบ ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดไม้ ส่องแสงสีทองผ่านไหล่เขา เขาหลับตาลงเบาๆ ไม่ต้องมีคำใดๆอีก คำสอนเมื่อปล่อยวางอัตตา แม้เพียงชั่วขณะ ใจก็เบาดุจขนนกลอยออกจากพันธนาการแห่งทุกข์ ในโลกที่หมุนเร็ว ผู้คนมักวิ่งตามความสำเร็จ ชื่อเสียงและคำชื่นชม โดยไม่รู้เลยว่าตนเองกำลังตกเป็นทาสของอัตตาความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ที่เป็นต้นตอของความทุกข์อย่างแนบเนียน ผ่านสายตาของนุชาชายหนุ่มผู้มีพร้อมทุกอย่าง เราได้เห็นกระจกเงาที่สะท้อนอัตตาในรูปแบบต่างๆ ทั้งความหลงตัวเอง ความโกรธ คำชม คำติ และแม้แต่ความว่างเปล่าที่เกิดหลังความสำเร็จ จนกระทั่งเขาได้เรียนรู้ว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้จากภายนอก แต่เกิดจากการปล่อยวางภายใน เรื่องนี้ไม่ได้ชี้ผิดชี้ถูกหรือสอนสั่ง หากแต่เชิญชวนให้เรามองเห็นตัวตนที่เราอาจไม่เคยมองและค่อยๆ วางมันลงด้วยความเข้าใจ เมื่ออัตตาถูกเห็นใจก็เป็นอิสระ